สวัสดีครับผมต้นนะครับ วันนี้ผมจะมีตัว กล่องเก็บเสียงมาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผม สั่งผลิตขึ้นมาเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ เรามีไว้สำหรับการใส่เครื่อง Asic นะครับ หรือเครื่องขุดแบบนี้ฮะหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวเทพนะครับ ก็คือ D3 ตอนนี้เราไม่ได้ขุดแล้วนะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือปัญหาของมันเลยก็คือเสียงมันค่อนข้างที่จะดังเวลาทำงานนะครับ ก็เลย คิดค้นตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากข้างนอกเลยนะฮะขนาดของมันเลยนะครับผมวัดเลยนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 75 เซนติเมตรนะครับดูตรงแต่ที่มากลับหัวนะครับ 75 เซนติเมตรนะครับ ความสูง จากพื้นนะครับ 72 เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้า เอาขนาดของกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 65 เซนติเมตรนะครับ นะครับ ตัวนี้ เราจะมีตัวลมขาเข้านะครับ ช่องลมขาเข้านะครับ จะมีให้2ช่องนะครับ คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านล่างอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ ประมาณ 22 เซนติเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ15 เซนติเมตรเท่ากันกับข้างล่างกับข้างบนนะครับ มีหูจับให้นะครับ มีมุมกันกระแทกให้นะครับ ไม้พูดถึงไม้ตัวนี้จะเป็นไม้สนผสานนะครับ เป็นไม้เนื้อดีเนื้อแน่นนะครับ ผม อันนี้เหมาะกับการเอามาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้สวยมาสวยมากนะครับยอมรับว่าสวยมากนะครับ โอเค มาดูด้านบนครับ ด้านบนตรงนี้ ผมเจาะรูเอาไว้ให้นะครับ ประมาณ 19 เซนติเมตรนะครับ รองรับ ตัวเพลทของตัว ฝาท่อนะครับ ก็ 6 นิ้วหรือ 8 นิ้วเอามาใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กล่องเนี่ยผมจะมีสายไฟให้เลยนะครับ มีปลั๊กให้เลยนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ สายของผมเนี่ยจะใช้เป็น VCT นะครับ ขนาดของมันคือ3 คูณ 2.5 นะครับ เป็นเบอร์ใหญ่เลยนะครับ เป็นเบอร์มาตรฐานเลยนะครับผม พร้อมกับเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ 16 แอมป์นะครับ เป็นเบรกเกอร์ 16 แอมป์นะครับ แล้วก็จะเป็น ช่องเอาไว้ใส่สายแลนอยู่ตรงนี้นะครับ รองรับ 1 ช่องนะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีล้อนะครับ มีล้อให้4ล้อนะครับ เป็นล้อที่ล็อกได้นะครับ เคลื่อนย้ายได้นะครับ เคลื่อนย้ายได้นะครับ เพราะว่ากล่องมีขนาดค่อนข้างที่จะหนักนะฮะ เรามาดูกันข้างในครับผม ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกมีให้2ตัวนะครับ2ตัว ดูด้านในครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงในเรื่องของ แผ่นเก็บเสียงนะครับ ก็คือจะเป็นฟองน้ำนะครับ ขนาด วัดเลยฮะเห็นเลย 1 นิ้วนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ บุทุกมุมนะครับ บุทุกมุมเลยนะครับ ต่อมานะครับ ด้านไฟฟ้านะครับ ด้านนี้คือด้านไฟฟ้านะครับ รองรับไฟฟ้าเต้ารับ2ช่องนะครับ รองรับเต้ารับ2ช่องนะครับ แล้วเราก็มีกล่อง Sonoff นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ดูอุณหภูมินะครับ ลมขาออกนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ที่สำคัญสามารถปิดเปิดกล่องไฟตัวนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เครื่องขุดของเราแรงขุดไม่ขึ้น หรือเราอยากจะ restart หรือ reboot เนี่ย ก็ทำสั่งจากที่ไหนก็ได้นะครับ ในโลกนี้สั่งให้กล่องตัวนี้นะครับ ปิดเปิด นะครับ เพื่อจะปิดเปิดของกล่องนั่นเองนะครับตัวนี้สะดวกมากเลยนะครับผม ต่อมานะครับ มาดูพื้นที่ การใช้สอยของตัวกล่องนี้กันนะครับ ว่ามารองรับ ได้ขนาดไหนบ้างนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นตัว L3 บวกนะครับ L3 บวกก็จะใส่พอดีเลยนะครับ ใส่ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีพัดลม ช่องนี้ฮะช่องนี้พัดลมผมทำไว้1ช่องนะครับ ทำไว้1ช่อง แต่จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถรองรับพวกL7 หรือพวกพัดลมที่มี2ชั้นนะครับ มี2ชั้นนะครับ ผมทำไว้แล้ว เพราะว่าความสูงตรงพื้นที่เนี่ย ความสูงนะครับ ผมทำไว้ อยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตร นะครับ30เซนติเมตรนะครับ พื้นที่ที่รับอุปกรณ์ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในเนี่ยอยู่ที่22เซนติเมตร นะครับ แล้วก็ความยาว นะครับ เพจจะอยู่ที่34นะครับ แต่ถ้ายันสุด ตรงปลั๊กเลยก็จะอยู่ประมาณ45เซนติเมตรนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝาบนนะครับ ฝาบนเนี่ย ลมจะเข้าด้านนี้นะครับ เข้าจากด้านล่างนะครับ วิ่งขึ้นมาเข้าด้านนี้นะครับ ลมร้อนเป่าออกทางนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าช่องข้างบนแล้วก็ไปออกด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ไปสามารถที่จะไปหาเพจแล้วก็ต่อท่อได้นะครับ6นิ้ว8นิ้วได้ครับผมตรงนี้นะฮะ โอเคครับเนี่ยดูคร่าวๆนะฮะคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวตัว รุ่นอื่นพัฒนาขึ้นไปเนี่ยผมก็จะดูในเรื่องของปัญหาของการใช้งานต่างๆนะครับ ว่ามันเล็กมันแคบยังไงเดี๋ยวค่อยมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกที่เราผลิตออกมานะครับ ตัวนี้บอกเลยฮะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ กล่องไม้สวยมากๆนะครับ ตัวจริงสวยมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของน้ำหนักนะครับ เมื่อใส่อุปกรณ์เต็มที่แล้วเนี่ย มันหนักประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้ ผมจะลองนะฮะ นี่มือเดียวยกได้นะครับ มือเดียวยกได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ยกทั้งอันปวดหลังแน่นอน โอเค ได้ครับ แต่ถ้ายกนานไม่ไหวนะครับ เพราะว่า มันมีเหตุผลครับ เพราะว่าหนึ่งที่มันหนักเพราะว่าในเรื่องของฟองน้ำที่เราอัดเข้าไปนะครับ ค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปทั้งไม้อะไรเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ ยอมรับว่า สวยและแข็งแรงครับเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาลอง เดซิเบลนะครับว่าเสียงในห้องปกติก่อนนะครับ ว่าประมาณไหน ประมาณ 38 เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิดแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน reboot ขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าเดซิเบลจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน ตอนนี้เรา run เครื่องเต็มที่ 100% แล้วนะครับ เรามาฟังเสียงนะครับ จะประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้รอบจะอยู่ที่ประมาณ 4,300 ถึง 4,500 นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเดซิเบลกันครับ ผมจะเงียบนะ โอเคครับ ประมาณ 70 นะครับ ประมาณ 70 เดซิเบลนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดฝานะครับ พอปิดฝาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ มันจะอยู่สวิงอยู่ประมาณ 40 ถึง 45 เดซิเบลนะครับ ถือว่าลดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะผม โอเค ส่วนเรื่องอุณหภูมิเนี่ย ผมลองแล้วนะครับ รัน 1 วันเนี่ย ไม่เกิน 70 องศาเดซิเบลนะครับ ไม่เกิน 70 องศาซีนะครับผมก็คือตั้งไว้ในห้องนอนผมเลยนะครับ ตั้งไว้ในห้องนอนผมเลย ผมแค่ลากท่อออกไปเอาความร้อนออกจากห้องไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วพอดีตอนคืนเปิดแอร์นอนนะครับ ก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากมายเลยนะครับ เสียงเบากว่าแอร์อีกนะครับ แอร์ยังเสียงทำงานดังกว่าตัวนี้อีกนะครับ แค่ มีข้อเสียนิดนึงก็คือที่สังเกตได้เลยถ้าเอาไว้ในห้องนอนเนี่ย มันจะได้ยินเสียงแบบ วี อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มันไม่ได้ดังจนน่ารำคาญเหมือนเราเปิดฝานะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าไงก็ฝากตัวนี้ไปด้วยนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดนะครับ ของสินค้าตัวนี้เข้าไปแล้วก็พร้อมแจ้งราคา ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ